สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้ AI เพื่อช่วยสร้างเว็บไซต์นะครับ และแน่นอนครับ AI ที่กำลังฮอตอยู่ที่สุดณตอนนี้เลยก็คือเจ้า DeepSeek AI นั่นเองนะครับ ขึ้นหน้าสื่อทุกสื่อเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นการใช้งานแบบจริงจังนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะว่ามันจะช่วยเราสร้างเว็บไซต์ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเจ้า DeepSeek AI นะครับก็ชนะเจ้า ChatGPT เนี่ยในหลาย ๆ metric เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบดูด้วยนะ เพราะว่าคนอื่นพูดเนี่ยเราอาจจะยังไม่เชื่อเท่ากับเราทดสอบแล้วก็เห็นผลมันตามที่มันเป็นนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเจ้า DeepSeek AI เป็นยังไง ก่อนอื่นไปที่นี่ครับ เข้าไปที่เจ้าเว็บ deepseekai.com นะครับผม DeepSeek นะครับตัวนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอหน้าจอคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เราก็กด start now ได้เลย มันก็จะให้สมัครสมาชิกเดี๋ยวผมจะกดให้ดู แต่จริงๆผมสมัครไว้แล้วนะครับ พอเข้ามาถึงก็จะสมัครตรงนี้นะครับเราก็คลิกไปที่ sign up นะครับ แต่ว่าไอ้สีส้มเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้เว็บไซต์ DeepSeek เนี่ยกำลังโดนโจมตีอย่างรุนแรงเลยนะใครโจมตีก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็น large scale attack เลยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ย register ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ซึ่งตอนที่ผม register เนี่ยอย่าง sign up เนี่ยก็จะติดตอน step ให้มัน send code ไปที่อีเมลของเรามันไม่ส่งสักทีนะ ต้องลองอยู่หลายครั้งเลยนะครับ ลองแม้กระทั่งว่าตอนกลางคืนทำไม่ได้นะตื่นมาตอนเช้าค่อยมาทำอีกทีนะครับ มันถึงจะทำได้ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลับไปสู่หน้าจอเจ้า DeepSeek ตัวนี้นะครับ เจ้า DeepSeek นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ChatGPT นะ ผมเปิดไว้แล้วก็จะ New Chat ตอนนี้ผมเคลียร์ History ไปหมด ChatGPT ก็เหมือนกัน ผมเคลียร์ History ไว้หมดแล้วนะครับผม ทีนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะให้มันช่วยสร้างเว็บไซต์ โดยเราจะป้อนคำสั่งง่ายๆ ให้มันก่อนครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะป้อนคำสั่งง่ายๆนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรจะมี background ของเรานะครับ เกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับ อย่างเช่น DeepSeek เนี่ย ผมก็จะใส่ธุรกิจเราชื่ออะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับอะไร แล้วก็สินค้าบริการคืออะไร แล้วก็สุดท้ายครับ ผมก็จะขีดคั่นแล้วก็บอกว่าช่วยฉันนะครับผม ออกแบบหน้า home ของเว็บไซต์ทีนี่พูดเป็นวัยรุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ Copy ตัวนี้ไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปใช้กับ ChatGPT แล้วเราก็กดส่งครับตัวนี้ปุ๊บให้ DeepSeek ทำงานไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ ChatGPT คำสั่งเดียวกันนะครับปุ๊บช่วยออกแบบหน้า home ของเว็บไซต์ทีแล้วก็บอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจไปปุ๊บ step นี้เนี่ยเราข้ามไม่ได้เลยนะครับ การบอกข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปพิมพ์ว่าช่วยฉันออกแบบหน้า home ของเว็บไซต์ทีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าจะออกแบบหน้า home ของเว็บไซต์อะไรGPT ทำงานเสร็จแล้วครับ ก็จะขึ้นมาว่ามี Hero Section แนะนำธุรกิจต่างๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ guideline นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดู DeepSeek DeepSeek ยังไม่เสร็จเลยนะ เพราะว่า DeepSeek เนี่ยมันเยอะมากเลยครับ ออกแบบมาก็คือบอกทั้งโลโก้ธุรกิจต่างๆเมนูมีอะไรบ้างนะครับ Call to Action บน header มีอะไร Hero Section เป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ หัวข้อต่างๆบริการค่อนข้างจะละเอียดกว่า ChatGPT นะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับทีนี้ ผมอยากจะเพิ่มเติมคำสั่งก็คือลอง ผมจะให้มันวาด outline เว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ก็กดส่งไปเลยนะแบบนี้ GPT ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดส่งไปปุ๊บ มาแล้วนะครับปุ๊บโครงสร้าง outline GPT ก็จะเหมือนกับทำ step ของ DeepSeek ก่อนหน้านี้นะ ถ้าเท่าที่ผมดูเนี่ย เพราะว่า DeepSeek เนี่ยเขาทำมาให้เราละ ส่วนเรากลับไปดูที่ DeepSeek เนี่ยจะเป็นยังไง นะครับDeepSeek ก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับผม แปลว่า LLM เนี่ยเข้าใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมอาจจะเพิ่มเติมคำสั่งเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมวาง outline ไปละ เดี๋ยวผมจะลองให้มันทำการ generate อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ผมดูเหมือนว่าภาพรวมโครงสร้างเนี่ย เจ้า DeepSeek เนี่ยเหมือนจะทำได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวลองกลับที่ ChatGPT ก่อนนะครับปุ๊บChatGPT เนี่ยก็คือทำ step 2ของ DeepSeek นะครับ แต่ว่าไม่มี outline ให้เราดูแบบเมื่อกี้นะครับ ในลักษณะนี้ ทีนี้ ในการสร้างเว็บไซต์ด้วย AI นะครับผม มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือให้ AI เนี่ยสร้างเป็นโค้ด HTML ออกมาเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องพอที่จะเขียนโค้ดเป็นถึงจะแก้ไขได้นะครับกับอีกแบบหนึ่งคือเราให้มันสร้างเป็น guideline นะครับ แล้วเราก็เอาไปจัดวางใน Wordpress หรือว่าใน Elementor ก็ได้นะครับ ซึ่งผมมักจะใช้วิธีที่ 2 มากกว่า นะเพราะว่าการให้สร้างโค้ดมาแล้วไปแก้เนี่ยยากกว่าการที่เราใช้ tools อย่าง Elementor ลากวางหลายเท่าเลยนะครับทีนี้ เราอาจจะลองให้มันสร้างโค้ดให้ด้วยก็ได้นะครับผมลองเขียนโค้ดให้ฉันหน่อยประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าผมพยายามใช้คำสั่งง่ายๆนะครับ พวกเราจะได้เอาไปลองดูกันได้นะ ไม่ต้องใช้คำสั่งยากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Advanced อีกขั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีที่เรียกว่า Prompt Engineer นะในการสร้างคำสั่งต่างๆ ให้มันซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยมันสร้างเป็นโค้ด React กับ Tailwind ขึ้นมาเลยนะของ ChatGPT นะครับ ส่วน DeepSeek เป็นยังไง DeepSeek เนี่ยสร้างเป็น โค้ด HTML ขึ้นมานะครับ แต่ว่าโค้ด DeepSeek เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น part นะ ก็คืออันเนี้ยเขาสร้าง HTML ก่อน ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวจะสร้างเป็น CSS อีกทีหนึ่งนะครับ ให้เรานำไปประกอบกันในโปรเจกต์นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้โค้ดนะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมปิดเจ้าตัว Canvas ของ GPT ไปก่อน นะครับตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ผมไม่อยากได้แบบนี้นะครับ อยากจะได้เป็นแบบ guideline นะครับ เราก็จะบอกว่า ช่วยสร้าง outline นะสำหรับหน้าโฮมเพจ โดยการ แบ่งเป็น section ให้หน่อย อันนี้ยังไม่พอนะครับ ผมจะสร้างเป็นแบบนี้ครับ ตัวอย่าง ขึ้นมา ถ้าเรามีตัวอย่างเนี่ย เจ้า AI เนี่ย มันก็จะทำการเรียนรู้แล้วก็ตอบมาแบบตัวอย่างครับ ก็จะบอกว่า section name ผมก็จะบอกว่า design guideline แล้วก็จะมี content มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ทีนี้เจ้าส่วนนี้นะครับ ก็จะแปลว่าเราต้องการให้เขาสร้างเนี่ยบอก section name เราหน่อย แล้วก็บอก design guideline แล้วก็บอก content ด้วยว่าใน content เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมเติม h1 ตัว p อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของ tag HTML ที่เราต้องใช้นะครับ บางทีเราไปทำ SEO เนี่ย มันต้องใช้พวกหัวข้อพวกนี้นะครับ call to action ก็อาจจะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับอันนี้ผมให้ตัวอย่าง DeepSeek ไปแล้ว ผมก็จะ copy ตัวนี้มา ส่งไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะส่งไปที่ ChatGPT ด้วยเหมือนกันมาพิสูจน์ดูนะครับ ChatGPT เนี่ยในส่วนงานเขียนโค้ดเนี่ยจะเอาแบบยากมาเลยนะครับ ก็จะใช้พวก React กับ Tailwind มาเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน over เกินไปนะ มันใช้ HTML CSS ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เราเนี่ยยังไม่มี Dynamic Path โอเค อันนี้เป็นไปตามที่อยากได้นะครับ เจ้า ChatGPT ใช้ได้เลย นะครับ ก็จะมาแบบนี้เขาก็จะบอกว่าอ่ะ3คอลัมน์ Card Layout for each course เยี่ยมเลยนะครับ แบบนี้ โอเค ใช้ได้ครับ มาดู DeepSeek หน่อย DeepSeek เป็นยังไง DeepSeek เดี๋ยวผมเข้าไปดู Hero Section ก่อน Hero Section 1คอลัมน์แบบนี้บวกปุ่ม Call to Action แล้วก็ สร้างเว็บไซต์ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะคำพูดต่างๆ ส่วนบริการของเราก็จะบอกตามนี้นะครับ ก็คือตามที่เราพิมพ์เอาไว้ให้ใน Business Context ในส่วนแรกนั่นเองนะครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วอันนี้จะย่อยให้ด้วยนะครับ Testimonial 1เนี่ยใช้แท็กอะไร Author เป็นอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเพิ่มครับในส่วนของข้อความนะว่าใครเขียนข้อความได้ดีกว่ากันนะครับ อย่างเช่น อันนี้สร้างเว็บไซต์เป็นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงกับคอร์สเรียนคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญอันนี้เป็นหัวข้อหลักของเว็บนะครับ ดู ChatGPT กันบ้างนะ ChatGPT เขียนอะไร เรียนสร้างเว็บไซต์ และทำ SEO กับผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวท่านผู้ชมตัดสินเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่า DeepSeek เก่งกว่าก็กด 1 นะครับ พิมพ์ 1 มาในคอมเมนต์ ใครเห็นว่าเจ้า GPT เก่งกว่าก็พิมพ์ 2 แล้วกัน ทีนี้คำโปรยครับ เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์กว่า 20 ปี พร้อมเวิร์กช็อปและ support นะครับ เรียนสดหรือออนไลน์ พร้อม support ตลอดการเรียนอันนี้ลองตัดสินใจดูนะครับแต่ในใจผมเนี่ยมีอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าตัวไหนนี่มันเขียนสวยกว่าอ่ะมาที่ ด้านล่างบ้างนะครับ พลากรสอนสร้างเว็บคือใครนะแหล่งเรียนรู้สำหรับคนที่อยากทำเว็บไซต์อย่างมืออาชีพส่วน DeepSeek คอลัมน์ที่2นะ section ที่ 2 จะเป็น Service นะครับ Service เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ทำเป็น 3 คอลัมน์บริการของเรา สอนสร้างเว็บไซต์ด้วย Wordpress สอนทำ SEO และการเขียนคอนเทนต์ด้วย AI นะครับ ซอฟต์แวร์ช่วยทำ SEO นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการที่ผมทำอยู่จริง ๆ นะครับ เพราะว่าเราใส่ business context ให้มันนะครับwhy choose us นะครับทำไมต้องเลือกเรานะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนี้นะครับ ปึ๊บในนี้มีไหมในนี้ไม่มีนะ มีคอร์สเรียนของเราแล้วก็บริการนะครับ ตรงนี้ อันนี้เหมือนจะค่อนข้างจะน้อยกว่านะคอนเทนต์สำหรับ ChatGPT ส่วน DeepSeek เนี่ยคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้เขียนจุดเด่นของเราออกมาตามที่เราใส่ให้เขาไปนะครับทีนี้พอเราได้ข้อมูลแล้ว เราก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปสร้างเป็นหน้าเว็บไซต์จริงนะครับ อย่างเช่น อันนี้เนี่ยผมก็จะสร้างแบบง่ายๆก่อน 1 คอลัมน์พร้อมภาพพื้นหลังและข้อความใหญ่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกตัวนี้ Elementor นะ แล้วก็ใส่เข้ามาได้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็ใช้ guideline ของเจ้า AI เข้ามานะครับ โดยผมจะใส่เป็น Element ไปก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รูปร่างแล้วก็ Layout ออกมาก่อนในลักษณะนี้ พอเราใส่ลงไปได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งนะครับอย่างเช่น section แรกเนี่ย มันก็จะประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราค่อยเอาข้อมูลของ AI มาลองใส่ดูนะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ พอเราได้ข้อมูลปุ๊บเราก็หยิบมาใส่ได้นะครับ มันก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ส่วนอันนี้เรียนสดออนไลน์มาใส่ข้อมูลลงไป นะครับปุ๊บ ตรงนี้เราก็วางลงไปได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม call to action ดูคอร์สเรียนทั้งหมดกับติดต่อเรามีอยู่ 2 ปุ่มนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไป 1 ปุ่มก่อน ดูคอร์สเรียนทั้งหมด ปุ๊บ ผมจะ duplicate มา แล้วก็ติดต่อเรานะครับผม แต่ว่า 2 ปุ่มเนี่ยอยากให้มันอยู่ข้างกันนะครับ เราก็จะใช้คอนเทนเนอร์เข้าไปนิดนึงนะ แล้วก็เอาปุ่มเข้าไปใส่แบบนี้นะครับ ปุ๊บจากนั้นปรับคอนเทนเนอร์เป็นด้านข้างลักษณะนี้ แล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางปุ๊บก็จะได้แล้ว ทีนี้เราก็ขยายนิดนึงนะ ให้มันเนี่ยมีความกว้างที่เป็นความสูงนะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งให้อยู่กลางนะ เราก็จะได้เจ้าตัว ส่วน section แรกของเว็บไซต์ละอันนี้อาจจะใส่ background เข้าไปให้เขาหน่อยนะครับผมในลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ background เข้าไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อย ส่วนตรงนี้เราก็ใส่ ตัวหนังสืออาจจะทำให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับปุ๊บ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะปุ๊บ ให้มันสีตัดกับตัว background นิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำตัวตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวคำโปรยด้วยคำโปรยเนี่ยผมจะให้โปร่งแสงนิดนึง แล้วก็ทำการเพิ่มขนาดตัวหนังสือเข้าไปนะครับ ส่วนปุ่ม ดูคอร์สเรียนทั้งหมดเราก็อาจจะใส่ไอคอนเข้าไปนะครับ ผมก็อาจจะ search ไอคอนขึ้นมาเป็นคำว่า book book เป็นตัวแทนคอร์สละกันนะครับ ส่วนติดต่อเรา contact contact เนี่ยผมก็เอาแชทละกันนะครับผมปุ๊บในลักษณะนี้ไม่มีแชทนะ มีแต่ discuss หรือเปล่า comment ลองดูซิโอเค แบบนี้ละกันนะครับ comment ปุ๊บเข้าไป แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีปุ่มนิดหน่อยนะ ปุ่มเนี่ยให้เราเริ่มจากเซตขนาดให้มันก่อนนะครับปุ๊บพอมันได้ขนาดแล้วเนี่ย เราก็ค่อยทำการเปลี่ยนสีของมันนะครับ โดยอันนี้ผมอาจจะใส่เป็นดูคอร์สเรียนทั้งหมดเป็นสีส้มให้มันดูตัดกับ background นิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ขอบเข้าไปนะปุ๊บเพื่อทำให้มันโค้งๆนิดนึง แล้วก็ใส่เงาเข้าไปนิดนึงนะครับผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ Copy ตัวนี้แล้วก็ paste style นะครับผมเป็นการคัดลอกตัวรูปแบบที่เรากำหนดไว้ก่อนหน้านี้ ปุ่ม Contact เนี่ยผมจะให้เป็นสีอื่นนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนสเปกตรัมเลยนะ อาจจะเป็นสีที่มันตัดกับตัว background นิดนึงนะสีชมพูนิดๆก็ได้นะครับ ในลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ เท่านี้เราก็ได้เจ้าตัว section แรกของเจ้าหน้า home ของเราแล้วนะครับ ส่วน section ต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะทำต่อนะครับ DeepSeek บอกว่าให้เป็น 3 คอลัมน์นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง Layout คร่าวๆนะ แต่อาจจะคงไม่ได้ทำเสร็จแบบนั้นนะครับ เราก็สร้างตัวหัวข้อขึ้นมาก่อนเป็นบริการของเราใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะจัดกลางนิดนึง แล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ตัว 3 คอลัมน์ขึ้นมานะครับ มันบอกว่าสวิตช์1 2 3เป็น 3 คอลัมน์เราทำอย่างนี้ครับ เราก็จะใช้ตัว grid ย่อยเข้ามาปุ๊บเป็น 3 คอลัมน์แล้วเราก็มา control ก่อน เราเอาแค่แถวเดียวพอ ทีนี้ 3 คอลัมน์นี้เนี่ยก็จะสร้างเป็นการ์ด เราก็จะทำเป็นคอนเทนเนอร์มาครอบก่อนหนึ่งที เพราะว่าใน grid เนี่ยมันใส่ของได้อย่างเดียวนะครับ เราก็จะใส่เป็นรูปภาพใส่เข้าไปลองดูซิมีอะไรบ้างเขาก็จะบอกว่าใส่ h3 แต่ว่าเดี๋ยวผมเติมรูปภาพให้เขาหน่อยนะครับ ผมก็คือแบบนี้ผมก็จะเติมเป็นรูปเล็กๆ 1 รูปนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้ผมอาจจะเลือกรูปสักหนึ่งรูป แล้วก็ค่อยเติมข้อความที่เป็น heading ลงไปนะครับพูดถึง heading นะครับ ตอนเริ่มต้นที่ลากมาเนี่ยมันจะเป็น h ตัวนี้เสมอเลยนะครับ h2 เสมอ เราต้องเลือกเป็น h3 นะครับตัวนี้ ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เลือกมันก็เป็น h2 เหมือนกัน เราก็ต้องเลือกเป็น h1 ให้มันถูกต้องตามหลัก SEO นะครับ ตัวนี้เป็นหัวข้อ ผมก็จะเอาข้อความจากเจ้าตัว DeepSeek มาใส่อันแรกเลยนะครับปุ๊บลักษณะนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ตรงนี้นะครับ พอใส่เข้าไปเรียบร้อยก็อาจจะผมจะลดขนาดมันนิดหนึ่งนะ แล้วก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางเพื่อความสวยงามก่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์ว่าคอร์สเรียนของเรานะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ จริง ๆ มันคือบริการของเรานะส่วนอันล่างก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะแบบนี้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไป แล้วก็จัดให้มันอยู่กลางซะหน่อย จากนั้นเราก็ Copy ไปนะครับ แล้วก็ Paste นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว AI เนี่ยเขาสร้างเว็บแบบนี้ให้เราเลยไม่ได้เหรอ จริงๆมันก็สร้างได้นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย Elementor เขาก็มี AI ในส่วนของเขาที่เขาสามารถสร้างคอนเทนเนอร์ของเขา แต่ปัญหาก็คือโค้ดต่างๆที่อยู่ในปลั๊กอินพวก Builder ที่เราใช้เนี่ย มันเป็นโค้ดแบบเราเรียกว่า proprietary นะ ก็คือไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะเวลาเอาไป training นะครับแบบนี้ เพราะว่าการที่จะให้ออกมาแล้วทำการแก้ไขด้วย Elementor ได้เนี่ยต้องใช้โค้ดเฉพาะทางของ Elementor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายอื่นเหมือนกันอย่างเช่น ZipWP แบบนี้นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนหลักๆเลยของ AI Generator ที่ gen เป็นลักษณะ UI แบบนี้นะครับ คือมันแก้ไขได้ยากนะ ก็คือแก้ไขเนี่ยด้วย AI เองไม่ได้นะครับ จะต้อง gen ใหม่เท่านั้นเลย พอมันจะต้อง gen ใหม่อยู่เรื่อยๆเนี่ยมันก็เปลืองเครดิตนะครับ พอมันเปลืองเครดิตก็กินเงินเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอ AI gen มาแล้วเราก็ต้องรู้วิธีแก้ไขอยู่ดีนะครับ อย่างเช่นใน Elementor เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็น ZipWP หรือ VWeb ก็ตามนะ เพราะว่าเราจะต้องแก้ไขเองได้นะ เราถึงจะทำเว็บไซต์ได้ มันไม่มี AI ตัวไหนที่ gen ออกมาปึ้งเดียวได้เว็บไซต์มาแล้วไม่ต้องแก้อะไรเลย มันไม่มีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า แม้แต่ ChatGPT หรือ DeepSeek ก็ตาม ข้อความเหล่านี้เนี่ยพอนำไปใช้จริงเนี่ยมันดูห้วนๆเกินไปนะ เราจะต้องปรับแต่งให้มันเหมือนคนที่จะเขียนเข้าไปสื่อสารกับคนด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ห้วนๆแบบนี้ไปเนี่ยโอกาสที่จะได้ลูกค้ามันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย AI ช่วย assist ได้ แต่ว่าเราอย่าไปเหมางานให้เขาทำหมดนะ เพราะว่าถ้าเหมางานให้เขาทำหมดก็ตกงานกันพอดีนะ พูดเล่นนะครับ ก็คือให้เขาช่วยเราคิดดีกว่านะครับ แล้วก็แนวคิดที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องใช้ AI ทำอันนี้เราก็ต้องระวังนะครับ พอใช้ AI สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราใช้ AI ทำดีกว่านะ สิ่งนี้ใช้ AI ทำดีกว่านะสิ่งโน้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย AI ช่วยเราได้ แต่ว่า กว่าจะให้มันทำงานได้แบบที่เราต้องการเนี่ยเราเสียเวลามากกว่าเราไปทำเอง หลายครั้งเลยก็มีครับ โดยเฉพาะงานออกแบบต่างๆ แล้วก็งานเขียนโค้ดที่เราต้องเข้าไปแก้ไข fine-tune รายละเอียดต่างๆ นั่นเองนะครับแล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้ DeepSeek AI กับ ChatGPT นะครับที่ผมใช้ช่วยในการออกแบบเว็บไซต์ให้นะครับผม ต้องบอกว่าช่วยออกแบบนะครับ ไม่ได้ช่วยให้มันทำเป็นสำเร็จนะถ้าช่วยให้ทำเป็นสำเร็จเนี่ยก็เขียนโค้ดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันต้องปรับปรุงเนี่ยเราก็ต้องบอกให้มันเขียนโค้ดใหม่ แล้วบางทีเนี่ยโค้ดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ ต้องเข้าไปแก้อยู่ดี นะครับแล้วก็ถ้าวิดีโอนี้นะครับเพื่อนท่านไหนเห็นว่า DeepSeek น่าจะเก่งกว่า ก็กด 1 ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่า ChatGPT เก่งกว่าก็กด 2 ได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านไม่มีคำถามนะครับ หรือว่า มีประเด็นพูดคุยเกี่ยวกับ DeepSeek หรือ ChatGPT หรือการสร้างเว็บไซต์นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับชมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเรา แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไปด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอดีๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ